ยามเช้า ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ธรรมชาติได้วาดลวดลายวิจิตรบรรจง ให้เห็นภาพดอกไม้กับน้ำค้างแข็ง เส้นสายของน้ำที่แข็งตัว เป็นเกลียวพริ้ว คล้ายกลีบดอกไม้บอบบางและอ่อนช้อย ซึ่งเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ ในอุณหภูมิที่เหมาะสม เป็นภาพความงดงามที่บริสุทธิ์ แสนตราตรึงใจการประกวดภาพถ่ายสัตว์มีค่าป่ามีคุณ ร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจ สู่การอนุรักษ์สัตว์ป่า และผืนป่าในเมืองไทยอย่างยั่งยืนเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง และความมุ่งมั่นบนใบหน้าของน้องๆ คือบรรยากาศจากงานแข่งขันสุดยิ่งใหญ่แห่งปี STEM Racing Thailand และในปีนี้พิเศษกว่าที่เคย เมื่อทรูปลูกปัญญา เครือเจริญโภคภัณฑ์ และมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext อี ดี ได้มอบโอกาสครั้งสำคัญ พาน้องๆนักเรียนในโครงการ มาร่วมเปิดประสบการณ์ในสนามจริง ทั้งจากโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสอง โรงเรียนบ้านคุ้ม และน้องๆจากมูลนิธิออทิสติกไทย ที่ได้มาแสดงศักยภาพ และความสามารถให้ทุกคนได้เห็นว่า พลังแห่ง สเต็ม อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนจริงๆ นี่จึงเป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ มิตรภาพ และการพิสูจน์ให้เห็นว่า โอกาสสามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ
เครือเจริญโภคภัณฑ์และก็ True Corporation โดย True ปลูกปัญญา และก็ Connect อี ดี เนี่ยก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้นำน้องๆจากโรงเรียนบนพื้นที่ห่างไกลมาร่วมกิจกรรม STEM Racing ซึ่งก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมนะครับ True ปลูกปัญญาเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านการศึกษาครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สำหรับครั้งนี้เองเนี่ยเราก็มองว่า STEM Racing เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับน้องๆในการที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะนำประสบการณ์ที่ได้จากการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยไปใช้ในการเรียนในอนาคต หรือไม่ว่าในการทำงานของน้องๆนะครับผม
ก็อยากขอบคุณทรูแล้วก็ ซี พี นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราให้กำลังใจพวกเราตลอดขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ทุกสิ้นปีเรามักมองหาของขวัญให้คนที่รัก แต่บางครั้งธรรมชาติก็รอของขวัญชิ้นเล็กจากใจเราอยู่เหมือนกัน บนดอยสูงที่เงียบสงบยังกวางผาที่เป็นชีวิตของภูเขา พวกเขารอวันที่มนุษย์จะมองเห็นพวกเขาอีกครั้ง มูลนิธิสืบนาคะเสถียรกำลังจัดทำคู่มือศึกษาเส้นทางธรรมชาติเชียงดาว เพื่อให้ทุกย่างก้าวของเราเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพต่อชีวิตในป่า ปลายปีนี้ขอชวนคุณร่วมส่งของขวัญให้ธรรมชาติ เพราะธรรมชาติที่เราช่วยกันดูแลในวันนี้ จะเป็นของขวัญล้ำค่าที่ส่งต่อให้รุ่นสู่รุ่น ของขวัญให้ธรรมชาติ คืนชีวิตกวางผา
True Visions สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย
As a thrilling twenty twenty-four comes to a close, who better than our W T A legends to recap the season and look at who will shine in twenty twenty-five? This year witnessed some remarkable storylines with a host of players impressing.
Aryna Sabalenka, year-end number one player, and definitely deserves it with the two slams and other great wins on the tour.
I think Coco Gauff is um, is.